ถ้าพูดถึงร้านขนมจีนเจ้าดังต้องยอมเจ้านี้นะ คือบรรยากาศมันได้รสชาติมันใช่ หลายคนอาจจะเคยไปกินที่สาขาพิษณุโลกมันแล้ว แต่ตอนนี้เขามีที่นวลจันทร์แล้วจ้ะพี่จ๋าโอ้ยแล้วดูความใส่ใจในการบิวบรรยากาศ
แล้ว โอ้
เหมือนหลุดเข้ามาอยู่เมืองลำปางเมืองแพร่เมืองเชียงรายอะไรแบบนั้นนี้บอกน้องพนักงานมีอะไรที่ว่าเด็ดจัดมาให้หมด
วัน
แล้วใครที่ชอบน้ำพริกน้ำยาน้ำอะไรมีหมดทุกสิ่งที่อยากกิน การันตีเข้มข้นทุกอย่างเน่ดูน้ำยาปูที่มีเนื้อปูแบบดีๆจุกปะคือมันเต็มแน่นทุกคำเลย อันนี้ยอมเลย อันนี้ยอมละ อันนี้กุ้งเป่าคุย อันนี้จิ้นส้มหมก แกอันนี้โคตรดีหมูทอดน้ำตาลโตนดฉันสั่งมาเบิ้ลสองเลยคืออร่อยมาก ข้าวซอยหมูที่นี่ก็ทีเด็ดนะ อันนี้ก็ชอบอะออเดิร์ฟเมืองทั้งน้ำพริกไส้อั่วแคบหมูคอหมูย่าง
มี
มีตำหลวงพระบางมานิดหน่อย ไปกันต่อที่โรตีแกงฮังเล
ไป
อันนี้เขาแนะนำกันมาเอ้าแกงโฮก็มีอร่อยเหมือนกันนะ
เอา
ยังไม่จบไปตบที่ของหวานกันต่อนี่มีกล้วยเชื่อมแล้วก็สลิ่มทับทิมกรอบและชอบอันนี้ไอติมกะทิลูกเสือสามัญตามกันมาได้เลยนะที่ร้านขนมจีนต้นก้ามปูนวลจันทร์จะบอกว่าร้านเนี้ยดาราดังรายการดังมาออกเยอะมากด้วยนะ
นี่ ด้วย
ใครที่ชอบบรรยากาศร่มรื่นฮิวใจแบบเนี้ยชอบแน่นอนเพราะเขามีทั้งที่เป็นโซน outdoor แล้วก็ indoor ห้องแอร์ด้วย โอ้ยบรรยากาศร่มรื่นเนาะเขามีที่จอดรถด้วยนะ ร้านเขาอยู่ที่นวลจันทร์แถวแถวถนนคลองลำเจียกใครเคยไปกินมาแล้วบ้างเป็น FC ร้านนี้ขอเสียงหน่อยจ้า